วันนี้เราจะพาไปชมรถมินิ เอ็ม พี วี รถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งที่กำลังเป็นนิยมอยู่นั่นก็คือ Toyota Voxy หนึ่งจุดแปด S-Z Hybrid รุ่น Top Full Option คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาที่ปรึกษาการขาย TSL Auto สาขาสาทรนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งจุดแปด ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้าค่ะ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ สอง ล้อหน้านะคะ ที่สำคัญนะคะ เขานะคะมีอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ตรงกระจังหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีความเท่นะคะ แล้วลักษณะของเขานะคะ หน้าตาจะคล้ายๆกับเวลไฟเลยล่ะค่ะ แต่ว่าเป็นเวลไฟขนาดย่อส่วนลงมานะคะ เรามาดูตรงไฟหน้านะคะ ไฟ Daytime Running Light ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็ความเก๋ของเขาอยู่ตรงนี้เลยค่ะไฟ twilight ของเขานะคะ ด้านในจะมีคริสตัลนะคะ แบบนี้จะดูเท่แล้วก็ดูหรูมากๆเลยแหละค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยดีกว่า อ่า ด้านข้างตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นล้ออัลลอยสี two-tone ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นล้อที่สวยมากๆเลยล่ะค่ะ และเรามาดูด้านข้างนะคะ ประตูทางเข้าแบบ keyless เนาะ แล้วก็ประตูสไลด์เป็นไฟฟ้านะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลย ด้านหลังนี้ก็จะเป็นไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกัน โคมไฟนะคะ เป็นรมดำมาให้แบบนี้ มีสองเส้นโครเมียมแบบนี้ โลโก้สัญลักษณ์ Toyota แล้วก็สัญลักษณ์ Voxy ขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เวลาอยู่บนท้องถนน อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะค่ะ มาในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ตอนที่หนึ่งเนาะ ฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีความโล่งโปร่งอยู่นะคะ แล้วก็เราดูตรงนี้เลยค่ะ เสาดีตรงนี้มีความกว้างมาก ทำให้ผู้ขับขี่เนาะ มองเห็นทัศนวิสัยได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ อ่ะ ตรงนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เนาะ ขวามี Adaptive Cruise Control ซ้ายก็คือปรับ volume ได้นะคะ รับสายได้ หน้าจอมาตรวัดตรงนี้เป็นแบบกึ่งดิจิตอลนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกค่ะ และที่สำคัญด้านหน้าตรงนั้นนะคะ เขาก็จะให้ Heads Up Display มาให้ด้วยนะคะ ผู้ขับขี่นะคะ ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนเลยละค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอหน้ากัน จอหน้าตรงนี้นะคะ เป็นจอแท้มาจากญี่ปุ่นเลยใช้งานง่ายนะคะ รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto เนาะ เพียงแค่กดนี่ต่อบลูทูธแบบนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็ไฟฉุกเฉิน ปุ่มแอร์นะคะ ปรับแยกกันอิสระนะคะ ซ้ายขวา คันนี้มีระบบ nanoe มาให้ด้วยเนาะ ก็คือกรองอากาศภายในรถนะคะ ให้รถแบบ มีความแบบอากาศบริสุทธิ์อ่าหัวเกียร์เป็นแบบไฟฟ้านะคะ แบบใหม่ ด้านในตรงนี้เก็บของชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ ยู เอส บี Type C เนาะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะกดให้ดูอย่างนี้ นี่ นี่เราสามารถดูนะคะ เพราะเขาเนี่ยมีเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ มีความปลอดภัยสุดและอีกอย่างหนึ่งก็คือ กระจกตรงนี้นะคะเป็น digital inner mirror แบบนี้นะคะ คือในกรณีที่มีผู้โดยสารแถวสามเนาะนั่งแบบขวางเราก็ไม่ต้องกังวลเลยเวลาจะถอยหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็จะเห็นด้านนอก แล้วก็พักกลับมาก็จะเป็นกระจกแบบนี้นะคะ ปกติอ่ะและที่สำคัญที่วางแก้วมีมาให้ตรงนี้นะคะ ที่วางแก้วตรงกลางนะคะ วางมือถือเก็บของอะไรได้คอนโซลด้านหน้านะคะ ตอบโจทย์นะคะ คุณพ่อบ้านแม่บ้านมากๆเลยละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารแถวสองกันดีกว่าค่ะ เวลากดเข้านะคะก็ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ แบบนี้ และนี่ค่ะ Universal Step นะคะ หรือว่ากาบบันไดนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ขึ้นลงได้อย่างสะดวกเลยค่ะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือว่าน้องๆหนูๆนะคะ ขึ้นลงได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ เพราะเขามีมือจับแบบนี้นะคะ รูปตัว B แบบนี้ เดี๋ยวตุ๊กตาจะขึ้นให้ดูนะคะ นี่ง่ายมาก แบบนี้เลย เบาะก็คือกว้างมากแล้วก็ legroom หรือว่า headroom นี่ก็คือเหลือเยอะมากๆ ตุ๊กตาสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเนาะยังสบายเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบก็ยังนั่งสบาย อ่าเลื่อนหน้าได้สำหรับบางท่านที่จะเข้าไปแถวสามเนาะหรือว่าอย่างนี้ได้นะคะ ปรับเอนได้แบบนี้ หรือว่าจะเป็นรองนั่งตรงนี้ก็ได้ จะเป็นปรับ manual นะคะทั้งหมดเลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ แล้วเบาะก็นั่งสบายนะคะ ไม่ร้อนเพราะเขาเป็นเบาะหนังสลักผ้านะทำความสะอาดง่ายนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยแล้วก็นี่ นะคะ นี่ที่พักแขน จากนั้นเรามาดูตรงนี้กันค่ะ นี่ช่องวางแก้วเขาตามมาให้แบบนี้สองช่องแล้วก็ นี่ที่ชาร์จชาร์จแบต Type C นะคะ แล้วก็วางของได้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็น power outlet เนาะนี่นะคะ ให้มาด้วยสำหรับจะนั่งทำงานเสียบเออชาร์จแบตโน้ตบุ๊กต่างๆนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ปรับแอร์ได้เลยค่ะ ตรงกลางบนเพดานตรงนี้เนาะปรับแอร์ปรับเบาะอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ซ้ายขวาแยกกันอิสระ เดี๋ยวเราไปดูแถวสามกันดีกว่าค่ะ ว่ายังสบายอยู่หรือเปล่า ไปกันเลย อ่าแถวสามอันนี้ก็คือเป็นเบาะแถวสองที่นั่งปกติเนาะนี่ตุ๊กก็ยังมีแบบพื้นที่ legroom ยังเหลือเลยอะ headroom ก็ยังเหลือนะ สบายไม่ได้อึดอัดเนาะแล้วเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะพับแบบห้าสิบ ห้าสิบก็คือนั่งสองคนสบาย แต่นั่งสามคนก็ได้ เพราะว่าเขามีหัวหมอนตรงนี้มาให้ นั่งสามคนก็แค่ตรงนี้ แล้วก็นี่ เอ่อ seat belt ก็มีมาให้ซ้ายขวาแล้วก็แถวสามอยู่ตรงนี้เนาะที่วางแก้วขวาซ้ายแต่ด้านซ้ายจะมีสองช่องเนาะแบบนี้เบาะก็เหมือนกันเป็นเบาะหนังสลับผ้านะคะแล้วเดี๋ยวดูนะว่าเราจะเอนได้หรือเปล่านี่เขาก็จะมีสลักมาให้ตรงนี้นะคะนี่สลักแบบนี้เนาะเราก็ดึงให้จนสุดเนาะแล้วก็ผลักไปแบบนี้ สบายนะกระจกด้านข้างก็คือกว้างมากเลยอ่ะขอนอนก่อนนะ <laughs> อ่าโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขาจะเก็บสัมภาระได้เยอะแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ อ่ากระจกด้านหลังตรงนี้ก็คือกว้างมากแต่มีอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูตรงนี้ที่ปัดน้ำฝนเขาแอบไว้ตรงนี้คือดีมากเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีอะไรมาบดบังกระจกบานหลังเยี่ยมไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ด้านหลังจะเป็นยังไงนี่อยากให้ทุกคนนะคะมาดูตรงนี้เลย ปุ่มนะคะเปิดปิดประตูท้ายเขาจะย้ายมาอยู่ด้านข้างแล้วจะเป็นแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยละค่ะด้านในก็คือปิดด้านนอกก็คือเปิดเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแบบนี้กดค้างไว้นี่ อ่ะ แล้วที่สำคัญสามารถปรับนะคะระยะในการเปิดปิดได้เองตามความต้องการเลยในกรณีที่เราไปจอดตามห้างต่างๆที่พื้นที่เขาค่อนข้างที่จะจำกัดมากๆเลยใช่ไหมเราก็แค่เปิดนิดเดียวเองอะเปิดนิดเดียวแล้วก็เก็บของเงี้ย เราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดให้หมดใช่ไหมคะก็ทำได้อย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน อะว่าเขาจะเก็บของได้เยอะแค่ไหนเนาะ การพับเบาะจะเป็นแบบแขวนเนาะเราก็จะต้องเอาหัวหมอนตรงนี้นะคะเก็บก่อนเนาะนี่เก็บไว้ด้านข้างตรงนี้เลย แบบนี้เนี่ยค่ะการพับง่ายมากผู้หญิงอย่างเราทำได้นะคะตัวเล็กๆทำได้ค่ะนะคะเขาจะมีลูกศรมาให้เนาะแบบนี้เลยก็คือหนึ่งตึกสองเก็บแขวนแบบนี้ง่ายไหมคะง่ายเดี๋ยวเราไปดู นะคะฝั่งซ้ายก็เหมือนกันค่ะก็คือหนึ่ง สอง สามขึ้นแบบนี้เลย เป็นไงเอ่ย กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับสายปิกนิกสายครอบครัวที่แบบ ออกต้องการออกไปเที่ยวต่างจังหวัดหลายๆวันเนี่ยโหจักรยานทั้งคันยังใส่ลงไปได้เลยค่ะและเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นอีกอย่างนึงนะคะแอบซ่อนแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ นี่ ว้าวช่องเก็บของด้านล่าง อันนี้ใครบอกว่าไม่สำคัญสำคัญนะคะคุณผู้ชายเนาะมีรองเท้าผ้าใบรองเท้าฟุตบอลโอ้โหกลิ่นก็ไม่พึงประสงค์แน่นอนหรือคุณแม่บ้านนะคะที่ชอบทานทุลงทุเรียนเนาะก็คือกลิ่นไม่พึงประสงค์แน่นอนนะคะนี่แอบแอบไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะกลิ่นก็จะไม่แบบไปรบกวนห้องโดยสารด้านหน้าแน่นอนและที่สำคัญนะคะรุ่นท็อปคันนี้เขาจะให้ยางอะไหล่มาด้วยแอบอยู่ตรงนี้อ่า นะคันนี้จะมีมาให้เนาะก็แล้วแต่ option ของแต่ละคันเนาะ โดยรวมแล้วนี่ถือว่า ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ที่แบบว่าไปปิกนิกครอบครัวลูกหลานเยอะเต็มบ้านเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยล่ะค่ะ คันนี้นะคะเขาก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ นะคะ เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันเลยค่ะ และนี่ก็คือ Toyota Voxy หนึ่งจุดแปด S-Z Hybrid รุ่น Top Full Option คันนี้ค่ะ ที่นี่นะคะเราจะมีให้เลือกด้วยกัน สอง สีค่ะ คือจะเป็นสีขาวมุกแล้วก็สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ท่านนะคะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หก เก้า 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 นะคะ เป็นเบอร์กลางของ TSL หรือติดต่อมาโดยตรงที่เบอร์เซลล์ตุ๊กตา ศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด ห้า หก แปด หก แปด ตุ๊กตายินดีให้บริการค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีความสนใจรถพรีเมียมรถนำเข้านะคะ แล้วก็มีศูนย์บริการแบบครบวงจร เชิญเข้ามาได้ที่โชว์รูม TSL AUTO สาขาสาทรสาขาแจ้งวัฒนะ สาขาภูเก็ตนะคะ ตามที่ท่านสะดวกได้เลยค่ะ เรานะคะเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตุ๊กตาก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ